สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ใหม่จะพามา ขยายพันธุ์ต้นตะไคร้ด้วยกันนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะขยายพันธุ์ต้นตะไคร้ยังไงวันนี้ใหม่มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ตามใหม่มาเลยจ้า นี่ค่ะ อันนี้คือต้นตะไคร้ที่ใหม่จะ พาเพื่อนๆนะคะเอาไป เป็นแม่พันธุ์นะคะในการขยายพันธุ์ตะไคร้ด้วยกันนะคะ วิธีการในการตัดตะไคร้นะคะเพื่อนๆก็คือให้เรา ตัดเอาตะไคร้ที่อยู่จากกอตรงนี้นะคะ ตัดยากนิดนึงนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเราได้ ต้นตะไคร้นะคะที่จะเอาไปเป็นต้นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ให้เราตัดตัดใบเขาออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆให้เหลือแต่เง่าแล้วก็เหลือยอดไว้ยาวความยาวเพียงแค่นี้นะคะ ให้เรานำตะไคร้ที่เราได้มาเอาไปแช่น้ำนะคะในกระมังหรือว่าในถังที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่น้ำแค่ปริมๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำเยอะเพราะว่าถ้าใส่น้ำเยอะต้นเขาอาจจะเน่าได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะแช่ต้นตะไคร้ไว้แบบนี้นะคะเป็นเวลา สามถึงสี่ วันก็พอนะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เรานำตะไคร้ที่เราจะปลูกมาแช่น้ำไว้สี่วันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอเราแช่น้ำได้ สามสี่ วันนะคะก็คือเขาจะแตกรากเยอะขนาดนี้นะคะ ก็คืออันเนี้ยก็คือเป็นตะไคร้ที่ พร้อมที่จะไปลงปลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะซึ่งกระตุ้นการการแตกรากของเขาเนาะเวลาที่เราไปปลูกลงดินก็คือเขาจะได้ไม่ตายนะคะ นี่รากเขาเดินดีมากเลยใช่ไหมคะอันนี้คือพร้อมที่จะไปปลูกแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆไปปลูกตะไคร้ด้วยกันนะคะ ปลูกตะไคร้กันนะคะ หลุมหนึ่งก็ประมาณสองต้นนะคะ ไม่ต้องขุดหลุมลึกๆนะคะเพื่อนๆ เราจะขุดหลุมแค่ประมาณให้ท่วมเง่าตะไคร้แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ปลูกเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกเอียงนะคะก็คือเขาจะมีต้นใหม่แทงขึ้นเป็นแนวตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลูกเอียงเพื่อให้ต้นใหม่งอกขึ้นอันนี้ก็คือแค่นี้เองค่ะเสร็จละ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็ รดน้ำให้เขาเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลย นี่นะคะ นี่ก็คือขั้นตอนการปลูกตะไคร้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็คือเราจะปล่อยให้ตะไคร้เขาโตเองตามธรรมชาตินะคะ สำหรับคลิปนี้ไหมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไหมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไหมอยากจะแบ่งปันสาระดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ อาจจะคุยไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ เต็มใจที่จะแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ